ครับวันนี้เราสั่งหัวเชื้อล่อแมลงวันทองมานะครับนี่มาแล้วนี่ ขวด100กว่าบาทนะ นี่อุปกรณ์แล้วก็มีแค่นี้ครับ หัวเชื้อ มีดผ้าเหลืองเมื่อวานนี้ไปหาซื้อผ้าเหลืองนะครับไม่ขีดไฟแล้วก็กรรไกรเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะลองทำดู ความละเอียดไม่พอนะครับเลยได้ทำแบบดัดแปลงนิดนึง ไปหาซื้อผ้าเหลืองราคาถูกๆมานะครับเนี่ย เมื่อวานผมไปซื้อ ถูกสุดก็คือเม็ดละ20 บาทนะครับ ซื้อตลาดมา ก็บางเจ้าก็ใส่สำลีแต่ว่าบางเจ้าก็ใส่ผ้าสีเหลืองนะครับ ผมก็เลยไปซื้อผ้าสีเหลืองราคาถูกมา ลองมาทำดูนะครับ ทำแบบไม่ง่ายเลยนะครับ เจาะฝาก็ไม่ต้องเจาะนะครับ ผมก็เอา น้ำยา ล่อแมลงนี่ชุบน้ำ ชุบผ้าแล้วก็ใส่เข้าไปหมุนฝาปิดแค่นี้เองนะครับ มัด แล้วก็เจาะรูแบบ ลวกๆนะครับ เนื่องจากว่าเราฝีมือไม่ถึงเนาะครับแป๊บเดียวยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเต็มเลย ครับ อันที่ทำใหม่เราก็เลยต้องใส่ อะไรเหนียวๆไว้ข้างล่างนะครับ ใส่น้ำมันพืชไว้ข้างล่างนี่ใส่เข้าไปน้ำมันพืชเก่านะครับ นี่อันที่ทำก่อนๆนะครับเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับ เข้าไปเต็มเลย แมลงวันทองนะครับ ก็น่าจะได้ผลนะครับนี่ ลองทำดูนะครับ ท่านที่มีเวลาว่างพอนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเยอะขนาดนี้นะครับนี่ ทำแบบมั่วๆนะครับนี่ดูสิผมทำมั่วๆเดี๋ยว จะทำใหม่ให้ดูนะครับ มาดูตัวนี้นะครับลิ้นจี่ตัวนี้อ่ะ ดูโอ้โหเยอะเหมือนกันตัวนี้ <laughs> ดูสิ เยอะเหมือนกัน นี่ห้อยไว้ตรงไหนมันก็ตามไปนะครับนี่ดูสินี่เต็มเหมือนกัน <laughs> ขวดเล็กๆลองมาดูตรงนี้ตรงนี้เราเอาไว้ใต้ต้นมะม่วง นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ดูสิ ขวดนี้เราใส่น้ำมันไว้ข้างล่าง ใส่น้ำมันไว้ข้างล่าง เยอะเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมว่า วิธีนี้ เราซื้อน้ำยาเขาเรียกอะไร ล่อแมลงแค่ขวดเดียว100กว่าบาทนะครับ105 บาทนะค่าส่งอีกนิดหน่อย แล้วก็ใช้ขวดเก่าๆนี่ครับเดี๋ยวจะบอกวิธีทำ ใหม่ แล้วกันนะครับเนี่ยลองทำดูนะครับ ไม่ต้องลงทุนเลย ลงทุนเอาขวดเปล่าขวดเก่าๆนี่แหละ แล้วก็มีน้ำยาลงทุนน้ำยานั่นเองนะครับ อ้าวโอเค สุดยอดเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ กับดักแมลงวันทองอย่างดีเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามีเยอะขนาดนี้